Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
เออ ได้เปิดคลิปเลยแม่งเริ่มแล้ว
ช่วยลูกค้า
เออ ก็สวัสดีครับทุกคนที่วันนี้เราจะมาเล่นแบบ Forsaken โอ้แม่ง Forsaken นะคะ Forsaken เอาจนกว่าผมจะได้เป็นฆาตกรไม่ใช่ จะมาเล่น Forsaken ถ้าทายก็ต้องแต่ว่าเป็นเพราะอะไร มา ผมจะมาเล่น Forsaken นะ ใน30 วินาทีเอ้ย30 นาทีนะครับ เอ้ยมันจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะมีตังค์ครบ 1,000
หน้าอันหล่อเหลา สบายหน้าจังเลย
เฮ้ยพี่ทำไมไม่ไลฟ์สด ลืมครับ
ลองแบบง่ายมากเลยอะ
ไม่ได้ไม่ใช่ลืมครับไลฟ์ไม่เป็นครับ
ฉันว่าสิวหายไปแล้วล่ะ
พี่แล้วไอ้ตรงคำว่าไลฟ์ของพี่ทำไมมีเยอะจังอะขอพ่อทำไมครับ
อันนี้พ้นเลย
เอ้ยมาพี่ไม่ไลฟ์อะทำไมไม่ให้พ่อทำให้ครับ
ต้องเปลี่ยนหนังสือเป็นวิชาอื่น
ก็
เปิดล็อกเกอร์กัน
มันไม่ทำให้อะ
เปิดได้
ไม่ต้องเถียง
เนี่ย โอ้ย เปิดสิ
โอ้ย
แย่แล้วเรา
ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ ฆ่าเอาง่ายๆได้ว่าผมจะชนะเลยแบบ ชนะสุด เดี๋ยวมาฟาร์มวิวของ โอเคแล้วผมรู้แล้วว่าของผมคือ อะไรของผมคืออะไร
สิ
เล่นด้วย แอะ
ทำความสะอาดหน่อย โอ้ สุดยอดไปเลย
จึงโอเค
ความปลอดภัย
ตาต่อไปใครเป็น
มือฉัน
โอเค
ขั้นตอนสุดท้าย
ตายเร็วมาก ผมจะดูของที่ผมต้องการก่อน
ใช่ นี่สิ
ตอนนี้ผมใช้ จอห์นโด
โอเค ไม่แฟร์เลยอ่ะ ฉันทำระบบรักษาความปลอดภัยเองก็ได้ใช้เทปกาวธรรมดานี่แหละ ได้แหละ ไม่ต้องเสียเงินด้วย ตรงนี้มีสอบเหรอ
จอห์นโดว้าว
รู้นะ
จากคำว่าผมจะซื้อ อ๋อผมจะซื้อ K337นะเอ้ย ใช่1337หรือไม่ก็เชด เชดมาเชดเค อ๋อแล้วผมรู้แล้วผมจะซื้ออะไร
โอเค
ผมจะซื้อ เจสัน skin จะซื้อ skin ผมไม่เคยเล่นเจสันนะผมก็อยากเล่นอยู่ งั้นผมไปเก็บตังค์ซื้อ skin
เสร็จแล้วเหรอ
skin อันนี้ เราไม่ต้องรอได้แล้วก็รอครับ
ขอบใจนะ
คลิปนี้ผมจะไม่ตัดออกนะเพราะ
ดูหน้าหลังก่อนสิครับ งั้นเหรอเฮ้ยพระเจ้าเธอนี่เลิศจริงๆรู้ตัวนะ
แอมนูบ
อะไรเนี่ย
ใส่แล้วไม่นูบ
เดี๋ยวนะ คำตอบ เรานี่ฉลาดจริงๆ
ใส่แล้วไม่นูบ
ไม่ได้ ไม่ใช่แบบที่ครูคิดนะคะ เอองั้นเหรอ เอ๊ะ ตายสิ ทำไงดีอะ
เออขอ
ผมของฉันใช่แล้ว
เออ
ดีนะที่ฉันติดมาด้วยไม่มีใครรู้แน่ๆเห็นไหมล่ะ
โอเคอ๋อผมลืมบอกไว้ครับ อย่าลืมไปอุดหนุนเสื้อพี่มารุกับเสื้อพี่อาทิตย์นะครับ ถ้าเสื้อกางเกงครับ20 Robux เดียวครับ10 Robux เสื้อ10 Robux ครับกางเกง10 Robux ทั้งสองครับ5โลเอ้ย20 Robux นะครับ เสื้อพี่อาทิตย์ด้วยครับ อย่าลืมไปอุดหนุนซื้อกันด้วยนะ
ฉันต้องรีบแล้วล่ะ
ราคาเริ่มต้นเมียเออไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็
เสร็จแล้วค่ะ ปาร์ตี้นะเราสนุกแน่
แอ เปลี่ยนตัวละคร เล่นอีเลียสดีกว่า อีเลียสอีเลียส
ใครช่วยฉันได้บ้าง
โอเค ใส่เสื้อแอมโนมใส่ก็ไม่โนมนะจ๊ะ โอ้ skin ไหนวะเนี่ยจีจี โอ้โห เดี๋ยวนี้ไปยืนเต้นรอดีกว่า โอ้ยอย่างมัน easy มากเนาะ เออว่ะ แล้วถ้าคลิปหน้าอยากให้ผมลงคลิปอะไร บอกผมด้วยนะครับ ผมอยากให้คลิปปกติของผมคนดูหลักพันน่ะ น่าเสียคนละ 600 กว่า ใช่ ผมอยากให้มันถึงหลักพันอ่ะ มาแล้ว FC เหรอ ยอครับ ไม่ใช่ครับ ถ้าใครเจอผมในนี้ก็แสดงว่า เฮ้ อะไร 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 อะไรเหรอ